ทุกคนด้วยนะครับกราบสวัสดีพี่น้องนะครับพี่น้องชาวเพื่อนน้ำพองพี่น้องชาวขอนแก่นครับพี่น้องบันใจเรื่อนเคียงนะครับผมที่มาเป็นแรงเชียร์แรงใจนะครับให้หมอลำเสียงวิหกนกพงศกรฤดูกาลปีที่6ในค่ำคืนนี้นะครับพี่น้องใกล้จะถึงเวลาทำการแสดงแล้วครับแฟนๆพี่น้องมาหอดจอดถึงจับจองมองหามองนางครับมื้อนี้นำผลงานใหม่มาฝากพี่ตอนนอกับเสียงวิหคปีที่6นะครับลำเลืองต่อก่อนครับทำนองขอนแก่นสอดแก่งจางปางน้ำกันในค่ำคืนนี้กับ ลำเลืองตะกอนเรื่องเกาหลีพี่น้อยนะครับนำมาฝากมาตอนพี่น้องในคำขึ้นนี้พี่น้องมนวลครับกับทีมงานหมอลำเสียงวิหกนกพงศกรครับผมเอาทรงในต่อกับทางไอพิธีกรคำคิงกันแล้วกันครับ
ครับผมขอบคุณนะครับทีมงานอาจารย์นักดนตรีนะครับทีมงานผู้บริหารนะครับบอสนกพงศกรนะครับ sound check นะครับระบบเสียงบนม้วนนะครับในพี่น้องได้มวนกันในคำขึ้นนี้นะครับผมทีมงานอาจารย์นักดนตรีเสียงโยกแบรนด์ครับ งานบรรเลงโน้ตสากลครับผมรวมไปถึงระบบเสียงดีๆนะครับทีมงานกบซาว2008 พร้อมกับบ่าวบุญหลิมมือ mix ครับพี่น้อง มามอบความมวลในพี่น้องด้านระบบเสียงนะครับไฟแสงสีสวยๆนะครับทีมงานอาจารย์ยะมาเตอร์ดีไซน์ครับผมเตรียมความพร้อมทุกๆระบบในตอนนี้ พี่น้องครับพี่น้องทำบุญแล้วนะครับผ่านประตูของมาแล้วนะครับพี่น้องก็สามารถจับจองมองนั่งได้เด้อมวนกันไปครับดนตรีมันมวนในช่วงเตรียมความพร้อมกันแล้วกันครับพี่น้องบ้านเฮาครับ